สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K กับวันนี้ครับ กาชาใหม่ครับ กาชาของคิซึนะแครครับได้มาเลยครับ ซึ่งก็บอกไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วว่า กาชาเนี่ยเอามันมันไม่น่าเปิดนะ แต่ตรงๆคือว่าถึงจะไม่น่าเปิดแต่สักทีก็คงจะไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ เพราะครั้งแรกนะครับมันเสียแค่สามสิบเพชรเท่านั้นและแถม มันได้คืนมาอีกห้าอาเหรียญรุ้ง ก็เท่ากับว่าเราจะเสียแค่ยี่สิบห้าเพชรเท่านั้น แล้วก็อ่ามีสองตู้ก็เปิดตู้ละครั้งก็แค่ห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกาชากันนะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทาง One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush bleach brave souls Dragon Ball Legends นะครับเจ็ดป่า Solo Leveling Slime เจ็ด เค ก็มีนะครับ กัปตันซูเปอร์สตาร์ยูกิดราก้อนบอลโดคังนะครับ มากมายหลากหลายนะ ที่แบบอุตส่าห์แนะนำคนนู้นคนนี้ไป แต่ตัวเองมาเปิดก็สาเหตุคือก็ที่พูดไปคือมันถูก แล้วก็มัน ผมไม่ได้เปิดกาชาของอีเวนต์เนี้ยบ่อย เพราะงั้นตัวละครของอีเวนต์เนี้ยผมก็เลยจะไม่ค่อยมี เพราะงั้นการเปิดกาชาของรอบนี้มันก็หวังหาตัวใหม่ได้เยอะเนี่ย อย่างเช่นว่าตู้แรก ตู้แรกเนี่ยมีน้องอาแอสลาสมีจินนี่ มีโรบินชอปเปอร์ มีลุงเวกพังล่างต้น ซึ่งผมมีแค่ลุงเวกพังล่างต้น นอกนั้นผมไม่มีเลย ส่วนตู้สองเนี่ยผมไม่มีเลยสักตัวหนึ่งอ่า ดอนไซมีหรอวะ ไม่มีมั้งนั่นน่ะ ผมเลย เพราะงั้นผมเลยเปิดสองตู้เลย มันได้ตัวละครที่อาคาดหวังไม่ซ้ำได้ง่าย มา อ่า สิ้นปี เดี๋ยวก่อนช่างมัน ตอนนี้ปัจจุบันเปิดก่อนดีกว่า <laughs> อืมทุกอย่างครบถ้วนนะครับ หนึ่ง สอง ขอเปิดกาชา ไอ้เจ้านี้ เปิดเลิกก่อน เปิดเลิกก่อน จะคิดว่าพี่แม่งลีลา อ่าใช่ครับลีลา <laughs> ก็ต้องลีลาหน่อยสิ จะให้รีบทำไม มา โอเค เปิดเลิกเรียบร้อย มา ขอเปิดตู้ที่สองแล้วค่อยมาหนึ่งนะ เพราะตู้สองเนี่ย ตัวละครที่ผมอยากได้คือจะเป็นแอสลาสของน้องตัวใหม่ กับเวกาพังศูนย์หนึ่งที่อยากใจมาก เพราะผมอยากจะเอามาจัดทีมเวกาพังครบถ้วนผมขาดแค่ศูนย์หนึ่งตัวเดียวนะครับ มา กาชาคิซึนะคราสนะครับ มาเวกาพังศูนย์หนึ่งหรือเวกาพังแอสลาสตัวใหม่มาหกดาว มา มาแล้วมาหกดาวมาหกดาวแดง แดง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 ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไว ลดเร็วเหลือเกินห้าดาวใหม่ก็ได้ห้าดาวอีเวนต์ก็ได้มา คันจูโร่ โอ้โหแชงนี่แชง number แบบเลขสองหลักนะตัวเนี้ย เป็นแชงตัวแรกของเกมนะตัวเนี้ยโคตรเก่า ห้า โฮคินอันนี้ผมยังไม่มีเป็นห้าดาวของอีเวนต์โอเค ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเคโฮคินนะครับโอ้ตัวใหม่อยู่นะโฮคินตัวนี้แถมมีอาร์บีหลักกันอาจำกัดไม่ตายด้วยถือว่าแจ่มอยู่นะ โฮคินนะครับ อ่าคูมาจินนี่ครับเอ๊ะบอนนี่สิหรือจินนี่วะจินนี่เออ แฟรงกี้แปด เวกาเอ้ย ห้าดาวใหม่ <laughs> เอ้ยไอ้นี่โคตรคุ้มเลยผมได้เวกาพังของลิลิตมาห้าดาวใหม่ของรอบนี้ครับเอออยู่ก็ออกไว้คุ้มเลย โซคิง สิบ อาสลาด โอ้โหตกใจแม่งเลยเป็นเวกาพังเหมือนกัน
ここは未来を作る島、未来島へ。
แต่เป็นเวกาพังของหกดาวธรรมดานะครับ ลิลิตหกดาวธรรมดาโอ้โหสองตัว เอ้ย นี่มันกาชาลิลิตนี่หว่า ได้ทั้งหกดาวทั้งห้าดาวเลยเออถือว่าคุ้มนะ คุ้มนะครับเพราะผมได้ห้าดาวใหม่มารอบนี้เออ ใช้ได้เลยเว้ยใช้ได้เลยเว้ยใช้ได้เลย <laughs> มา ตัวหนึ่งต่อครับเพราะงั้นตัวหนึ่งผมได้ห้าดาวใหม่แล้วครับตัวหนึ่งผมขอน้องอัสลาดนะครับตัวใหม่นี่เลยตัวนี้ นะ น้องมา น้องเป็นเดอะแบกในอนิเมะในมังงะมา น้องอัสลาด มาเลยมาหกดาวใหม่เคสนะครับหกดาวใหม่มาเลยมาเมื่อกี้นี้มีฮาคินะฮาคินะมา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 แดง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 ไหนวะ มันฮาคิไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ได้เห็นแวบๆๆๆอ่ะใช่ไหม โรบินไอ้โรบินโคตรเก่านะตัวเนี้ย สอง ลุงครอกคลาส สาม คูมาจินนี่ สี่ โซโล ห้า โอเกอร์ หก อุตะไออูติ จัด แปด ไหนวะตัวใหม่ แจ็ค จัดแจ็ค แล้วก็เก้า โอ้โหมันชื่ออะไรนะเพื่อนโซโลอ่ะ คูอินะใช่ไหม น่าใช่นะคูอินะนะโคตรเก่าเหมือนกันเก่ากึกตัวเนี้ย แปดลูกน้องของ เอส จำชื่อไม่ได้แล้วก็สิบเอ็ด ตัวใหม่ตัวใหม่แอสลาสแอสลาสน้องแอส โอ้ แอสลาสมาจริงว่ะแต่อยู่ข้างหลัง
みんな大丈夫かな。
セラフィムが暴れてるの。
เออ คุ้ม คุ้มจริง ได้เพมโรบินชอปเปอร์คุงเออว่ะ เอ้ย มันน่าเปิดนะ ผมแนะนำนะ <laughs> ผมแนะนำนะ ลองเปิดกันสักทีนึงครับ เอ้ย มันออกง่ายว่ะ นี่ก็เป็นหกดาวของอีเวนต์
心配だな、ナミたち。
大丈夫。
คิตาแคลสนะครับเพราะงานรอบนี้ผมค่อนข้างจะคุ้มแบบคุ้มมากเลยอ่ะ เปิดสองทีได้หกดาว เอ้ยได้ห้าดาวใหม่หน้าตู้กับหกดาว อ่า อีเวนต์หนึ่งตัวเนี่ย โอ้โห อย่างคุ้มเลยครับ เออ ยังไงก็อ่าถ้าหากใครที่อยากลองนะ ลองดูครับ สักทีหนึ่งไม่เสียหายครับราคาไม่แพงครับ
おそらく再び誰かが子孫を書き換えた。
อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ YouTube นะ
誰がそんなことを。
ผมพูดถึงเกมนะ เดี๋ยวไม่หาว่าขาย เนี่ย โคตรคุ้มมากครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เปิดกาชาไปสองทีครับ จบเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมด้วยครับงานสวัสดีครับ โอ้ skill มันโคตรดีเลยดีกว่า